เรามาต้มขาหมูกับ แฟงนะแฟงอ่อนไม่ต้องเอาไส้ออก นี่ขาหมูลวกน้ำนี้ไม่เอานะจ๊ะทิ้งนะคะเดี๋ยวมาทำน้ำซุปกันใหม่จ้า ต้มให้น้ำใสกิ๊บไปเลยต้มแบบน้ำใสๆเนาะ น้ำขุ่นๆไม่น่ากินจ้ะ ใส่ยาจีนใส่เกลือเดี๋ยวรอน้ำเดือดเนาะ พื้นเอือดเฉะแมะไปหมด ขาหมูที่ลวกไว้น้ำเดือดแล้วเราใส่ได้เลย ลวกแล้วก็ล้างน้ำเนาะ ลวกเสร็จแล้วก็เทน้ำที่ลวกนั้นทิ้งแล้วก็ล้างน้ำ เราต้องการต้มแบบน้ำใสๆใส่และเคี่ยวไฟอ่อนๆเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนแล้วก็ เบาไฟให้อ่อนที่สุดจ้า เดือดแล้วเบาไฟแล้วนะคะ เบาไฟให้อ่อนมากๆเลย อันนี้มะอึกแก่จะเอาใส่น้ำพริกกะปิ เพราะไม่มีมะอึกสุก จะกินรสชาติดูว่าแบบไหนนะมะอึกแก่ มะอึกแก่ มะอึกหรือว่ามะเขือขนเนาะ แต่คนใต้เรียกมะอึกลูกอึกลูกอึกลูกอึก น้ำออกสีงี้เพราะเป็นยาจีนยาจีนมีสีดำ เคี่ยวไฟอ่อนๆใส่เกลือไปแล้ว ตามด้วยชูรส นิดหน่อยทำน้ำซุป ไอยาจีนเนี่ยมีรสชาติมันออกหวานหวาน มันหวานกับอะไรก็ไม่รู้เนาะ และใส่กระเทียมสดด้วย ทีนี้จะใส่อันนี้เลยจ้า ฝนตกพื้นเปียกเปียกเปียกเลยทั้งบ้านเลยฝนตกหนักมากเลยน้องวันนี้ตกตั้งแต่เช้าสาขายของที่ตลาดตกทั้งเช้าเลยจ้ะ เอาลงในช็อตให้เพื่อนดูอยู่ตกหนักมาก เคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ชิมรสชาติอ่ะ รสชาติอย่างนี้ใช้ได้อะ อากาศมันอึมครึมมันมืดอืลึดตึดติว ก็จะได้อะจ้า ไอ้ดำๆนี่ไอ้นูนยาจีน หมูต้มขาหมูต้มแฟง ต้มมะต้มแฟงแฟง ฟักแฟง ขี้พระ บ้านเราเรียกขี้พระเด้อ ไม่ได้เรียกแฟงเด้อ ขี้พระอ่อนหรือว่าแฟงอ่อน หรือว่าฟักเขียวแล้วแต่เรียกก็ ชิมรสชาติดูดิ อร่อย สยาจีนรสชาติมันจะ เฉพาะชอบ หาถ้วย นี่ ร้อน ร้อนมาก ต้มจืดขาหมูกับแฟนก็เสร็จแล้ว มาทานข้าวด้วยกันค่ะ มีน้ำพริกกะปิ มีผักหน่อไม้ สตอ และนี่อันนี้ ไก่ย่าง มีเครื่องในอะไรนั้นให้ลูกซื้อมา ไก่ย่าง มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ต้มจืดขาหมู น้ำใสๆ ต้มยังไงน้ำไม่ให้น้ำขุ่นมาดูได้เลยจ้า บ้านสาวสาวใต้ ต้มยังไงก็ไม่ขุ่น ต้มอย่างนี้ สูตรนี้ต้มน้ำไม่ขุ่นจ้า น้ำใสๆน่าทานจ้า